ช้าก่อน อย่าเพิ่ง ก่อนอื่นเลย ดูนี่ก่อนสิ ดูอะไรวะเนี่ย ฮะ อย่าอย่าบอกนะว่า มันคือโฆษณาเหรอ บบ้านะ เป็นไปไม่ได้ อ่า ใช่ละ คือโฆษณาไงล่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะผมถ้าคุณมีเศษเงินเหลือสักบาทสองบาทนะผมสามารถ donate ให้ผมได้เลยนะผมเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องผมโดยตรงนะผมทำให้ผมสามารถมีกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็สามารถไปซื้อมังงะแล้วก็ซื้อถุงซิมมาใส่เพื่อรักษามังงะเพื่อมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะทุกคนที่ donate เข้ามานะผมขอบคุณจริงฮะแล้วก็ไม่มีอะไรไปดูคลิปไปเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนะวันนี้ก็มาจะเจอกันกับคลิปรีวิวมังงะอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งเอ่อขอ เอ่อแจ้งไว้ตอนนี้เลยนะผมนะก็คือเอ่อช่วงนี้ถัดไปต่อจากนี้ผมผมอาจจะลงคลิปมังงะน้อยลงนะผมผมอาจจะลงคลิปเอ่ออย่างอื่นแทนอย่างเช่นเอ่อคลิปเล่นเกมบ้างหรือทำอย่างอื่นบ้างนะครับผมเอ่อผมก็ขออภัยสำหรับคนที่เอ่อต้องการที่จะดูมังงะด้วยนะผมนะแต่ผมก็ลงมังงะอยู่นะครับผมนะเออแค่อาจจะน้อยลงหน่อยกว่าที่ผ่านมานะครับผมโอเคช่างมันนั่นพูดมากครับผมโอเคคลิปนี้ก็มารีวิวนะผมมังงะของค่ายสยามอินเตอร์นะผมนะนี่ครับผมออกมาก็ไม่กี่อาทิตย์ ที่ผ่านมานะครับผมนั่นก็คือ เปลเปลนักบุญกับโลงศพของสาวยาพิษนะผมชื่อแม่งโคตรยาวเลยนะผมนะก็คือ สิ่งก็คือตอนแรกเนี่ยผมเห็นปกคือเชี่ยแม่งปกแม่งโดนใจมากเลยผมผมเลยแบบเล็งไว้ว่าจะซื้อมาอ่านแล้วผมผมก็ได้มาจนได้นะผมนะโอเคเดี๋ยวมาให้ดูรูปเล่มคร่าวๆก่อนนะผมนะนี่มีอะไรบ้างอันนี้มีชื่อผู้แต่งนะครับผมนะ มีราคามีสยามอินเตอร์ดาร์กนะผม ในนี้คือด้านข้างนะครับ นี่ฮะ อ่า เล่มหนาผมเป็นเล่มหนาฮะ อันนี้คือเป็นเรื่องย่อนะผมมีหน้าละคร นะครับนี่ นี่ก็เป็นเรทดราม่า แล้วก็เซงเนนน่าใช่แหละผมผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเออแต่แต่ดูที่ผมเห็นศึกษามาเข้าก็คือน่าจะเป็นพวก เออเจาะกลุ่มตลาดสิบแปดถึงยี่สิบห้าปีขึ้นไปนะผมมีเรทแบบรุนแรงแล้วหรือไม่ก็ อะไรอย่างอื่นที่แบบต้องสิบแปดขึ้นไปนะครับผมนะก็ประมาณนี้แหละเรทก็ประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็ต้นสังกัดก็เป็น Square Enix เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแหละ อันนี้ก็เป็นรูปเล่มคร่าวๆนะครับผมนะนี่ โอเคอันนี้ผมใส่ถุงของเจ้าตัวนี้อยู่นะผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกมาแล้วก็ให้ดูรูปเล่มแบบ ละเอียดละเอียดกันเลยดีกว่านะผมนะโอเค นี่ครับผมอันนี้คือรูปเล่มที่แบบถอดซีลถุงซีลออกแล้วนะผมนะเป็นไงสี สีสวยมากเป็นทับทิมนะผมอันนี้เป็นทับทิมนะตอนที่ผมเห็นครั้งแรกนี่มันมันคืออะไรวะเนี่ยฮะ <laughs> ตอนที่เข้าไปอ่านก็คือมันคือทับทิมนะผมนะเนี่ย สีก็เป็นสีส้มๆม่วงๆชมพูชมพูนะผม อันนี้ก็เป็น ตัวผู้หญิงเดี๋ยวค่อยไปอธิบายตอนเรื่องกันว่าเป็นใครนะผม อันนี้ก็เล่มนะผมราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาท เล่มหนาประมาณนี้ เล่มหนามากเลยนะผมนะหนาค่อนข้างที่จะหนาเลยทีเดียว นะ เนี่ยหนาแบบดูนิ้วโป้งผมนะเออหนาพูดได้แค่ว่าหนาสองร้อยหน้าอัพนะผม โอเคเดี๋ยวมาดูข้างหลัง กันนะครับนี่ มันก็จะเป็นแนวคล้ายๆกับแนว เขาเรียกว่าอะไรอะแนวแบบใช้ความรุนแรงอะไรอย่างนี้นะผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูปกนอกแบบโดยรวมกันเลยดีกว่านะผมนะ โอเค เดี๋ยวขอวางรูปเล่มไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนี่คือปกข้างนอกโดยรวมนะผมนะก็เป็นประมาณนี้เลย นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมอันนี้ก็มีสัญลักษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเคข้างในก็ ว่างเปล่าไม่มีอะไรนะครับผม ตามปกติของ comic โอเคนี่คือข้างในปกของหน้าแรกของเล่มแรกนะผมพูดผิด นี่ฮะ อ่านเลยนะผมอ่านอ่านได้เลยนะผมนะผมก็ไม่ค่อยอธิบายไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว ให้คุณคนดูอ่านเอาเองเลยแล้วกันนะครับผมนะ stop คลิปแล้วก็อ่านเลยนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะ อ่าอันนี้คือหน้าตาตัวเอกนะผม โอเคอันนี้คือด้านข้าง นะเป็นชื่อเรื่อง แล้วก็ชื่อคนแต่งราคา แล้วก็นี่เลยก็คือ เป็นแบบความหนาของเล่มนะผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับผมนะ ข้างในก็จะเปิดมาหน้าแรกก็จะเป็น หน้าสีนะครับผมนะโหแอบร้อนนะผม <laughs> ขาวแบบหน้าขาวแบบซีดเลยอะ เออเนี่ยเป็นซิสเตอร์นะผม อันนี้ก็คือพระเอกกับน้องน้องชายพระเอกนะผม ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดาตัวประกอบที่ที่น่ากลัว นะผมเนี่ย เปิดมาก็เป็นบทนะผมมีอยู่สี่บทนะครับแต่ เล่มหนามากสองร้อยกว่าหน้าเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆเท่าที่ผมจำได้ ให้ให้ฟังกันนะผมเหมือนว่าตัวพี่ชายกับตัวน้องชายเนี่ยสูญเสียเอ่อแม่ไปนะผมแล้วก็เหมือนพ่อก็แบบ ไม่ไม่อยู่ ไม่อยู่ด้วยนะผมอะไรประมาณนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันลืมไปละ แล้วเหมือนว่าจะถูกเอ่อไปจะถูกซิสเตอร์รับเลี้ยงนะผมมารับเลี้ยง เนี่ยฮะ เขาเรียกว่ามารับมารับอุปการะอะไรเป็นงี้เป็นลูกบุญธรรมนะผม แล้วเหมือนว่าซิสเตอร์เนี่ยภายนอกจะดูอ่อนโยนมากเลยผมแล้วทำให้สองคนนี้เนี่ยตกลงไปอยู่กับซิสเตอร์โดยที่ไม่ลังเลเลยนะผม แล้วซิสเตอร์เนี่ยโอ้โหก็แบบ อืมดีมากครับผมเป็นดูเป็นคนดีนะ เนี่ย ก็ นี่ แล้วซิสเตอร์บอกว่าเอ่อบ้านของเราเนี่ยอยู่บนเกาะที่ห่างไกลนะผมไม่มีที่ไปเลย ถ้าจะไปก็ต้องนั่งเรือประมงอะไรอย่างเงี้ยนานๆออกมาที เนี่ยผมแล้วพระเอกเขาแบบชอบแซวน้อง อะไรเงี้ยผมอ่านได้เลยนะอ่านได้เลยนะบางทีผมอาจจะพูดแบบแบบเบลอๆไปบ้าง เนี่ยฮะเกาะนิรันดร์กาล อันนี้ก็คือสภาพเกาะนะแม่งเกาะแม่งโคตรหลอนเลยแค่นี้ก็หลอนละ เนี่ย อันนี้คือพระเอกนะผม นี่มาแล้ว บ้านก็ใหญ่มากเลยนะผมนะเนี่ย เปิดเข้ามาก็แบบขุดลงขุดหลุมนะผมหน้าตัวละครแม่งไม่น่าไว้ใจสักคนนะ เนี่ยดูเลย อืมคือแบบ มันก็ดีก็ดีนะแต่ว่า มัน <laughs> ก็แอบหลอนๆนะผม เนี่ย อืม โห ก็เชิญดูลายทรงลายเส้นแล้วก็เนื้อหาไปได้เลยนะ นี่ผม ก็เหมือนว่าพระเอกนะผมแล้วก็น้องชายถูกพาให้ทัวร์พาทัวร์บ้านอะไรอย่างนี้นะ อ๋อนี่เลย และเหมือนว่าพระเอกจะไปเห็นรอยสีแดงๆ คล้ายๆเลือดตรงกระโปรงของผู้หญิงที่พามาสำรวจบ้านนะผม แล้วพระเอกก็แบบอะไรว่าเป็นนู่นเป็นนี่นั่น แล้วก็ผู้หญิงเขาบอกว่าเป็นทับทิมนะผมแต่สุดท้ายก็ ทำหน้าเคร่งเครียดแล้วเดินแล้วก็จับดูนะ เอาพอแค่นี้แล้วกันนะครับผมส่วนพวกเนื้อเรื่องเงื่อนงำข้างในเรื่องเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ dark นะผมเนื้อหามีความรุนแรงที่ค่อนข้างสูงนะใช้ความรุนแรงกับเด็กอะไรประมาณนี้นะฮะคนที่อ่านนี่ก็ต้องมีวิจารณญาณสูงพอสมควรนะครับผม แบบอ่านไปถ้าแบบคนจิตอ่อนก็อาจจะเครียดได้อะไรประมาณนี้นะผมนะผมแนะนำเลยว่าเรื่องเนี่ยควรที่จะ แบบเขาเรียกว่าอะไรมีค่อนข้างที่จะแข็ง หน่อยนะผมมันอาจจะไม่ได้แบบรุนแรงแบบเลือดสาดนะแต่ว่ามันรุนแรงแบบจิตวิทยาอะไรประมาณเนี้ยมันใช้จิตเล่นกัน จิตเล่นกันคืออะไรวะ <laughs> คือมันมันคือมันเหมือนว่าใช้แบบ ความกดดัน เล่นความกับความรู้สึกความกดดันอะไรอย่างนี้นะผมการทรมานการกักขังหน่วงเหนี่ยวนะผม โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้ผมพวกเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องผมอาจจะพูดแบบไม่ค่อยเข้าใจบ้างแต่ก็ลองดูเท่าที่ผมเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะผมนะโอเค มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้คะแนนนะผมผมให้คะแนนรูปเล่มก่อนแล้วกันนะรูปเล่มผมชอบรูปเล่มแบบนี้ของสยามที่สุดละก็คือให้สิบเต็มสิบไปเลย แล้วก็รูปเล่มกับราคาเนี่ยสมสมเหมาะเหมาะสมกันไหม ผมมองว่าก็เหมาะสมนะแต่ผมมองว่ามันก็สูงเกินไปหน่อยถ้าขายแบบแบบเมื่อก่อนนะของสยามอินเตอร์ดักเมื่อก่อนก็ร้อยสามสิบใช่ไหมล่ะเออแบบนั้นมันก็พอได้อยู่นะผมผมก็เลยให้คะแนนราคากับรูปเล่มไปสัก แปดคะแนนแล้วกัน แปดจุดห้า เพราะว่ามันก็มันก็ไม่ไม่ไม่ห่างกันมากครับผมมันก็รูปเล่มดีแถมหน้าก็แบบหนาด้วยอะไรอย่างนี้นะผมผมก็เลยไม่ค่อย อยากจะลดเยอะแต่ก็ลดอยู่ ส่วนรูปเล่มกับมังงะโดยรวมเนี่ยผมให้เลยว่าราคากับรูปเล่มโดยรวมเนี่ยกับทุกอย่างหมดเนื้อเรื่อง รูปเล่มหรืออะไรทุกอย่างผมให้เก้า เก้า เก้าจุดเก้าอ่ะเออ เก้าจุดเก้า ผมตีอย่างเดียวคือแม่งแพงไปหน่อย <laughs> เออเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเงินไงเออเขาเรียกว่ามันมันควรที่จะแบ่งแบ่งเงินกับการใช้ชีวิตประจำวันกับกับของพวกนี้นะผมผมก็เลยมองว่าแพง นะครับโอเคตอนนี้ก็ไม่มีอะไรละก็ไปแล้วผมนะก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ บายเจอกันนะผม